สวัสดีครับผมเทิงไอยวัฒน์ครับผมก็มาพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ ก็เป็นทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็มาพบเจอกัน อาทิตย์ละครั้งนั้นเพื่อนก็ขออยู่กับหลวงปู่ศุขอีกสักหนึ่งคลิปนะเพื่อนพอดีมีFC มีเพื่อนๆพี่ๆโทรมาถามผมว่าแบบนี้ ใช่ของแท้ไหมเหรียญของแท้ไหมคือว่าที่โทรมาหาผมผมก็จะ ตอบกลับไปทีนี้ผมก็เลยรวบรวมคำถามทั้งหมดของพี่ๆที่ว่าโทรมาถามผมนะครับ ผมก็เลยเอามาทำคลิปเพื่อที่ว่าจะได้รู้รับทราบกันโดยทั่วถึงนั้นเพื่อนนะเพราะว่าบางท่านที่ว่ารู้แล้วก็รับชมไปอีกคลิปนี้สาระประโยชน์นะเพื่อนคือว่าเพื่อนจะได้รู้จะได้จบไปว่าเช่าพระจากที่อื่นไปแต่ว่าเช่าจากที่ผมไปน่ะคือว่าเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าเป็นหลวงปู่ศุขจากวัด 100% แต่เพื่อนๆที่ว่าไปเช่าจากที่อื่นมาบางทีไปเจอเหรียญที่ว่าซีนไม่ใช่อะไรไม่ใช่อย่างเงี้ยหรือว่าข้างหลังไม่มีตำหนิตามที่ผมบอกวันนี้จบในคลิปเดียวไม่ยาวนั้นเพื่อนนะตั้งใจฟังตั้งแต่แรกเข้ามากดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจนั้นเพื่อนนะก็ไปรับชมรับฟังนั้นเพื่อนนะไม่นานนั้นเพื่อนนะเพื่อนๆจะได้สบายใจนะเช่าไปแล้วนะไปชมเลยนะเพื่อนนะวันนี้มา เพื่อนๆจะได้รู้นะเพื่อนนะเพราะว่า บางที เช่าจากผมไปก็โอเคแต่บางทีเพื่อนๆมีอยู่แล้วเงี้ยมีอยู่แล้วบางที ไปเช่ามาไม่สบายใจนั่นเพื่อนนะบางคนก็รอ ที่ผมจะตอบผมก็เลยรวบรวมมาทีเดียวเลยนั่นเพื่อนนั้นเพื่อนจะได้รู้นั่นเพื่อนนะจะได้แบบสบายใจแล้วเอาไปเลี่ยมหรือว่า เอาไปใส่กรอบอัดกรอบจะได้สบายใจนั่นเพื่อนนะ ผมก็จะทำให้รวบรัดตัดตอน เพราะว่า บางจุดของเหรียญหลวงปู่ศุขอ่ะ ไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังสำหรับส่วนมากจะเป็นด้านหลังนั้นเพื่อนนะที่ว่าไม่มีตำหนิ ที่ว่าตามในคลิปผม เพื่อนๆก็ยังกังวลใจกันอยู่นั่นเพื่อนนะวันนี้ก็ไปแบบละเอียดละเอียดช้าๆนะเพื่อนนะเพื่อนจะได้เข้าใจ วันนี้ก็ มาชมเลยเอา ไอ้ส่วนเรื่องไอ้แท้เก๊นะเพื่อนรู้แล้วนะรับชมคลิปผมนะ ที่ว่าผมทำลงไปนะอันนี้เอามา เอาอันแรกเลยนั่นเพื่อนนะอันดับแรกเลยนะเพื่อนจะได้เข้าใจกันนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยววันนี้มีมาบัวเล็กบัวใหญ่ มีมานั่นเพื่อนนะบล็อกขยื่นบล็อกบัวตูมบัวบานเพื่อนจะได้รู้ไปเลยนั่นเพื่อนวันนี้เพื่อนจะได้สบายใจกัน ส่วนคนที่รู้แล้วก็รับชมไปพร้อมๆกันอีกสักครั้งนั่นเพื่อนนะเพื่อความมั่นใจนั่นเพื่อนนะทีนี้มา ทีนี้มาเริ่มจาก เดี๋ยวเริ่มจากซีลก่อนเลยนั่นเพื่อนนะเพราะว่า โทรมาหลายครั้งผมก็เลยรวบรวมมา ซีลเดิมจากวัดนะเพื่อนซีลเดิมจากวัด ซีลเดิมจากวัดนะมี2แบบนั้นเพื่อนนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเนี่ยแบบนี้แบบหนึ่งก็คือว่าเป็นซองแก้วแล้วก็มีแม็กแบบนี้อันนี้ก็ใช่นั้นเพื่อนนะผมสอบถามลึกแล้วหาข้อมูลมาให้แบบนี้ก็ใช่จากวัดแต่ว่ามีน้อยนะอาจจะเกิดจากการ แพ็คหรือว่าอะไรที่ว่า ทางวัดทางโรงงานเขาทำมานะซีลแก้วแบบนี้แล้วก็เป็นแม็กเนี่ยแม็กแบบเนี้ยแบบนี้ก็แท้นะเพื่อนนะอันนี้โทรมาถามผมหลายท่านผมก็ได้ตอบไปแล้วนะแบบนี้แท้โดยปกติทั่วไปที่เพื่อนได้จากผมไปหรือว่าไปเช่าจากที่วัดมาก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนอันนี้คือซีลเดิมอันนี้ก็ใช่นะแบบส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะแบบนี้นะเพื่อนนะ อันนี้อันดับแรกคือว่าเรื่องซีลนะ แล้วก็แม็กแบบนี้ก็ใช่นะเพื่อนนะอันนี้จะได้เคลียร์นะเพื่อนนะ ซีลจบไปแล้วนะเพื่อนนะอันนี้ลำดับต่อไปลำดับต่อไป ลำดับต่อไปมาดู บล็อก มาดูบล็อกเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูมาดูบล็อก อันนี้ เป็น บัวใหญ่ บัวใหญ่ บัวใหญ่นะ บัวใหญ่วันนี้ไล่ไปทีอย่างนะซีลแล้วมาบัวใหญ่เดี๋ยวผมจะขยายกล้องให้ดูเลยเพื่อนเห็นไหม นี่คือเป็นโค้ดบัวใหญ่นั่นเพื่อนนะบัวใหญ่จะแบบนี้นั่นเพื่อนนะ บัวใหญ่บัวใหญ่นี่ก็คือว่า เอาข้อมูลแบบ เข้าใจง่ายเลยนะเพื่อนเพราะว่า โค้ดบัวใหญ่น่ะทางวัดเขาจะหา ตำแหน่งตอกไม่ว่าจะเป็นตรงกลางด้านตรงนี้หรือว่าด้านล่างด้านข้างจะมีหมดนะเพื่อนอยู่ตั้งแต่เพื่อนฟังนะตั้งแต่ 60,000 หมายถึงเลขรันลำดับที่ 60,000 ลงไปนั่นเพื่อนนะลงไปถึงเลขหนึ่งคือว่าจะพบเจอเป็นบัวใหญ่นั่นเพื่อนนะนี่โค้ดบัวใหญ่นั่นเพื่อนนะเดี๋ยวมาตีกล้องให้ชัดนั่นเพื่อนนะ นี่นะนี่คือบัวใหญ่นี่โค้ดบัวใหญ่ จะอยู่ ไม่เกินอยู่ตั้งแต่60,000นะหลัก 60,000 60,000 50,000 30,000 40,000ไปถึง เลขหนึ่งหลัก หนึ่งหลักเลขหนึ่งหลักถึง5หลักอ้าวจะพบเจอนี่คือโค้ดบัวใหญ่นั่นเพื่อนนะอันนี้ก็ลำดับ5หลักเหมือนกันนั่นเพื่อนนะนี่60,000 6021อันนี้เรื่องโค้ดนะ อันนี้มาดูบัวเล็ก บัวเล็กส่วนมากเพื่อนจะได้กันไปนะ บัวเล็กนี่บัวเล็กก็จะประมาณนี้นะ เทียบดูแบบนี้เพื่อนๆโอเคนะชัดเจนนั่นเพื่อนนะ ขวามือบัวเล็กซ้ายมือบัวใหญ่นี่ต่างกันตรงนี้อันนี้ก็คือแท้จากวัดเหมือนกันนั่นเพื่อนนะชัดเจนนะเรื่องโค้ดนะ2แล้ว1ซีน2โค้ด ทีนี้มาดู ด้านหลัง ด้านหลังนะ ด้านหลังแบบ ผมจะแกะออกมาเดี๋ยวจะหาที่ชัดเจน จะต่างกันคือว่า ตรงไข่ปลา เอาเหรียญปกติก่อนนะไข่ปลานะ เหรียญไข่ปลา เหรียญไข่ปลานะตำแหน่ง จุดที่3นะไข่ปลาชัดๆเลยนี่ตรงนี้เพื่อนนี่ จะมีขนาดนี้มีเล็กมีน้อยแบบนี้ สำหรับเหรียญทั่วไปส่วนมากส่วนมากจะมีนั่นเพื่อนนะมีแบบนี้นะ ชัดเจนนะวันนี้แสง แบบนี้นะอาจจะสั้นเล็กแบบนี้หรือว่าผ่าชัดเจนแบบนี้ อันนี้ก็ใช่นะเพื่อนนะอันนี้โดยปกติทั่วไปนะแล้วก็มาตรง9นาฬิกา9นาฬิกาก็จะเป็นเส้นขนแมวบางๆหรือว่าชัดเจนแบบนี้นี่นะชัดเจนนั้นเพื่อนนะพาดระหว่าง2เม็ดไข่ปลาแบบนี้อันนี้คือปกติเหรียญส่วนมากนั้นเพื่อนนะเหรียญส่วนมากนะ ทีนี้มาดูเหรียญที่ไม่มีเหรียญที่ไม่มีนะมาดูเหรียญที่ไม่มีนะ เหรียญที่ไม่มีนะเพื่อนนะก็จะเป็นโค้ด บัวใหญ่นะบัวเล็กก็มีเหมือนกันนั่นเพื่อนนะอันนี้ตำแหน่งนี้คือว่าข้างหลังน่ะหลังไม่มีเกลี้ยงไปเลยเนี่ยไม่มี จุดที่3นี่เพื่อนเห็นไหมจะไม่มีนะอันนี้ก็แท้นั่นเพื่อนนะ เพื่อนจะได้เข้าใจชัดเจนนั่นเพื่อนนะเพราะว่าผมก็อยากจะให้เพื่อนที่ว่ามีอยู่แล้วสบายใจนะเพื่อนนะจุดนี้ไม่มีนะ บางเหรียญก็ไม่มีนะเพื่อนนะก็แท้เหมือนกันนั่นเพื่อนนะแล้ว ช่วง9นาฬิกา9นาฬิกาก็ไม่มีนั่นเพื่อนนะเห็นไหมไม่มีนะ เส้นขนแมวตรงนี้นะไม่มีนะอันนี้ก็แท้นั่นเพื่อนนะ อันนี้จุดที่3นะคือว่ามีกับไม่มีก็แท้เหมือนกันแต่ว่าไม่มีเหรียญที่ไม่มี เส้นผ่า จะน้อยจะน้อยพอๆกันกับโคดบัวใหญ่นั่นเพื่อนนะ อันนี้จบนะเพื่อนนะ ทีนี้มาดูที่ว่าเหรียญแปลกๆนะผมรวมมานะรวมมาเหรียญแปลกๆนั่นเพื่อนนะอันนี้ มาดูแบบบล็อกทองคำนั่นเพื่อนนะบล็อกทองคำอันนี้ผมก็ไม่ได้แกะนะ ส่วนบล็อกทองคำสรุปก็คือว่ามีด้านหน้านะอันนี้บล็อกทองคำแล้วนะ ที่ว่าไม่มีจุดขีด อันนี้ก็เป็นโค้ดบัวใหญ่นะส่วนมากบัวใหญ่จะไม่ค่อยมีนะหรือว่าเพื่อนๆท่านใดมีข้อมูล มา อันนี้ คอมเมนต์มาหรือว่าทักมานะนี่นะอันนี้เป็นบล็อกทองคำนั่นเพื่อนนะแต่เส้นผ่าตรงนี้ก็ไม่มีนั่นเพื่อนนะแต่เป็นโค้ดบัวใหญ่เห็นไหมเพื่อนจะได้สบายใจนะเอ๊ะว่าได้ไปแล้วทำไม บล็อกทองคำทำไมไม่เหมือนของ ช่องนายเทิงเก๊หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่เก๊นั่นเพื่อนนะเพราะว่า บางเหรียญก็ไม่มีนั่นเพื่อนนะนี่ตรง9นาฬิกานี้ก็ไม่มีนะวันนี้ผมชัดเจนอันนี้บล็อกทองคำนะบล็อกทองคำทีนี้มาดูด้านหน้าด้านหน้ามีนั่นเพื่อนนะตำหนิที่ว่าผมบอก ไล่ไปตั้งแต่ คอควายมีติ่งนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวจะขยาย คอควายเดี๋ยวผมหาเหรียญอันนี้สระอามีจุดคอควายเดี๋ยวผมหาเหรียญที่ว่าชัดๆให้นะเพื่อนนะ อันนี้ก็เป็นบล็อกทองคำนะเห็นไหมก็เป็น ซีนแบบนี้อันนี้ก็แท้นะที่ว่าเป็นแม็กแบบนี้ซองแก้วแล้วก็แม็กแบบนี้ นี่นะมาไล่ดูตำหนิไล่ดูตำหนินั่นเพื่อนนะ ไล่ดูตำหนินั่นเพื่อนนะ นี่นั่นเพื่อนเห็นไหม ตรงลอลิงเห็นไหมเพื่อนดูตรงหัวลอลิงอันนี้บล็อกทองคำนะหัวลอลิงมีขีดแบบนี้นั่นเพื่อนนะแล้วก็คอควายมีเส้นเกินหรือว่ามีติ่งตรงคอควายตรงหัวกลมนะเห็นไหมนี่นะผมไม่ชี้พระนะสไตล์ผมไม่ชี้อยู่แล้ว แล้วก็สระอามีจุด อันนี้คือบล็อกทองคำด้านหน้ามีหมดแล้วก็ตรงอาสนะ ที่นั่งนี่ก็ชัดเจนอันนี้สำหรับบล็อกทองคำนั่นเพื่อนนะ บล็อกทองคำนะนี่จบไปนะ ทีนี้ มาดูเหรียญ ที่ว่า เพื่อนๆมีแล้ว มันผิดเพี้ยนเป็นแบบไหนอย่างนี้คือบล็อกขยื่น บล็อกขยื่นนี่นะเพื่อนนะอันนี้เพื่อนมืออันนี้คือ ด้านหน้าก็ปกอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะ แม่พิมพ์ธรรมดาแต่ว่าข้างหลังขยื่นยังไงเพื่อนดูตรงเส้นขอบนี่เห็นไหมจะเป็นรอยแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกขยื่นนะสำหรับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆท่านใดที่มีแบบนี้ท่านได้ของดีแล้วนั่นเพื่อนนะบล็อกขยื่นแต่บล็อกขยื่นก็มีนะเส้นผ่าตรงนี้มี ตรง9นาฬิกา9นาฬิกาก็มีนะนี่นะ เพื่อนๆจะได้ชัดเจนอันนี้ก็คือว่าเป็นบล็อกขยื่นสำหรับเหรียญที่ว่าลักษณะพิเศษนะอันนี้ขยื่นหลังนั้นเพื่อนนะสำหรับราชการหน้าที่การงานตำแหน่งขยับนะแล้วก็พนักงานออฟฟิศพนักงานโรงงาน บูชาเช่าแล้วก็หน้าที่การงานขยับขึ้นหน้านั้นเพื่อนนะสำหรับบล็อกขยื่นความหมายนะ นี่มีบล็อกขยื่น ผ่านไปนะบล็อกขยื่น ทีนี้มาดู อันนี้เป็นบล็อกที่ว่าเนื้อเงินผมเรียกว่าเงินไหลแล้วกันนั้นเพื่อนนะนี่เห็นไหมจะมีหูเชื่อมเห็นไหมเพื่อนจะเป็นเนื้อเงินไหล ไม่ต้องตีกล้องนั้นเพื่อนนะสักหน่อยก็ได้นี่นะเห็นไหมอย่างนี้ก็คือว่าเงินไหลเงินติด บล็อกเงินไหลเงินไหลเข้ากระเป๋านะเพื่อนนะ นี่นะจะเป็นเนื้อเงินที่ว่ารอยเชื่อม นี่ก็เป็นลักษณะ ที่ว่าหายากอีกเหรียญหนึ่งนะเป็นเนื้อเงินที่ว่าเขามาเชื่อมหูนะเพื่อนนะเข้าใจนะที่มาเชื่อมหูแล้วก็ได้ไหล มาเป็นคราบแบบนี้อันนี้ก็เป็นลักษณะ เด่นอีกเหรียญหนึ่งอันนี้สำหรับ ผมแยกเองนะบล็อกเงินไหลนะเหรียญเงินไหลนะเพื่อนนะนี่เห็นไหม นี่ดูงี้ก็ชัดเจนนะเพื่อนเห็นไหม เป็นเนื้อเงินไหลนะเพื่อนนะ ต่อไปมาดู เหรียญ ที่ว่า เนื้อเงินติดเยอะๆเนื้อเงินติดเยอะเดี๋ยวดู ถ้าแบบนี้ก็ใช่นะเพื่อนนะแต่นี่ผมไม่ได้แกะซีนออกนะเพื่อนนะนี่นะแบบนี้ก็เงินไหลเงินติดเหมือนกันนี่เห็นไหมที่หูอันนี้ไหลมาด้านหลัง อันนี้ ไหลมาด้านหน้า นี่นะ อันนี้เขาเรียกบล็อก เป็นเหรียญเงินไหลนั่นเพื่อนนะเนื้อเงินที่ว่าเชื่อมที่หูนะ ผมก็มีมาอย่างละเหรียญละเหรียญทั้งหมดนั้นเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนท่านใดที่สนใจลองทักลองโทรมาถามผมมีราคาพิเศษให้นั้นเพื่อนนะสำหรับใครที่ถือเคสแบบนี้นะบล็อกเงินไหลเหรียญเงินไหลแบบนี้นะผมมี2เหรียญนะไหลหน้ากับไหลหลังนะโอเคนะผ่านไปนั่นเพื่อนนะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจเพราะว่าบางที ได้ไปแล้วอะไรเงี้ยไม่สบายใจ มันแท้หรือเก๊เงี้ยโทรมาถามผมผมก็จะอธิบายผมก็โทร บอกก็โทรถามผมก็บอกเพราะว่าผมไม่หวงวิชาอยู่แล้วนั่นเพื่อนนะ อันนี้ก็ บัวเล็กกับบัวใหญ่เพื่อนดูอีกทีหนึ่งแบบนี้แต่บัวใหญ่ก็หายากเพราะว่าจำนวนน้อย ส่วนมากก็จะเจอบัวเล็ก นี่นะเอาขยายชัดเจนเลยเอา เพื่อนจะได้เอาเคปไว้ก็เคปเลยเอานี่จะได้เอาไปเทียบกับเหรียญของตัวเองว่ามันบัวเล็กหรือบัวใหญ่ นี่นะ ซ้ายมือบัวใหญ่เห็นไหมขวามือบัวเล็ก นี่นะ เห็นไหมเพื่อนไอ้ส่วนเรื่อง ตรงที่ขีดข้างหลังนี่ก็ บางเหรียญก็ไม่มีเนี่ยแบบนี้ไม่มีนั่นเพื่อนนะนี่นะเห็นไหมชัดเจนนะ ปุ่มที่3นะเม็ดไข่ปลาที่3ไม่มีเส้นผ่านะอันนี้ก็แท้นั้นเพื่อนนะ เพราะว่าเนี่ยโทรมาถามผมมากเลยว่าไม่มีเหมือนของผม แท้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่ากังวลใจบอกไม่ต้องกังวลใจถ้าเพื่อนๆไปเช่ามาจากวัดจริงๆยังไงก็แท้ พระออกจากวัดพระหรือว่ากรรมการที่เขาหยิบจากตู้ให้เพื่อนๆน่ะเขาไม่หยิบของเก๊ให้แล้วนะเพื่อนนะ เว้นแต่เพื่อนไปเช่าตามเพจหรือตามแผงถ้างั้นก็ มีสิทธิ์เหมือนกันนั่นเพื่อนนะ9 นาฬิกาก็ไม่มีนั่นเพื่อนนะเห็นไหม แบบนี้ก็คือว่าแท้เหมือนกันนั่นเพื่อนนะสบายใจได้นะสำหรับคนที่ ไปเช่าจากวัดมาแล้ว ไม่มีข้างหลังตำหนิเส้นผ่ากับเส้นขีดไข่ปลานั้นเพื่อนนะไม่งงนั้นเพื่อนนะคลิปนี้จะได้สาระมาทวนอีกทีนั้นเพื่อนนะอ้าวจะได้เข้าใจชัดเจนนั้นเพื่อนนะอ้าวเริ่มจาก1ซีนซีนคือว่าย้ำไงเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะจะได้นำไปเลี่ยมนำไปอะไรหรือว่าจะเก็บแบบนี้ ซีนเดิมจากวัดลักษณะแบบนี้ เป็นถุงแก้วใสแล้วก็มีแม็กแบบนี้เห็นไหมแบบนี้ก็ทางวัดก็มีแต่ว่ามีน้อย แล้วก็ลักษณะทั่วไปที่ว่าเพื่อนเจอกันก็จะเป็นแบบนี้ที่ว่าผมส่งให้นะอาจจะเป็นซีนแบบนี้ซีนนี่แบบนี้นะ สองแบบนี้ก็คือแท้เหมือนกันทั้งคู่นั้นเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นซีนเต็มแบบนี้หรือว่าซีนเป็นมีแม็กติดมาแบบนี้โอเคนะ นี่นะครับผม วันนี้ก็ จบไปนะเพื่อนนะได้ความรู้ตรงนี้เพื่อนๆจะได้ ไม่ต้องกังวลใจนะเพื่อนนะ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือว่า add ไลน์ส่งมาถามผมผมมีจุดให้เพื่อนดูดูแบบพิเศษพิเศษเพื่อนจะได้สบายใจนั้นเพื่อนนะอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ว่าลักษณะแปลกๆที่ว่าเอาออกไปแล้วบางทีหู แล้ว บางท่านหูที่เชื่อมนี้ไม่มีอันนั้นก็แท้นั้นเพื่อนนะแต่ลักษณะทั่วไปเพื่อนก็ต้องดูรายละเอียดตามคลิปที่ว่าผมอธิบายอยู่ที่ EP ถัดลงไปจาก EP นี้ EP ที่2ที่3น่าจะอยู่ที่70 กว่าๆนั้นเพื่อนนะลองไปไล่ดูที่ว่าผมมีเหรียญเก๊มาเทียบดูนั้นเพื่อนนะเพื่อนๆจะได้สบายใจนะได้ไปแล้ว คนที่โทรมาถามไปมาถามอย่างเงี้ยบางทีได้ความรู้ไป ก็แค่คนเดียวนั่นเพื่อนนะผมก็เลยรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับรู้กันทั้งหมดจะได้สบายใจนั่นเพื่อนนะเพราะว่าไม่มีเพจไหนหรือว่าช่องไหนที่ว่าเขามาให้ความชัดเจนแบบผมนั้นเพื่อนนะเพื่อนได้สบายใจนั้นเพื่อนนะไม่ว่าเป็นเรื่องซีนเรื่องบัวเล็กบัวใหญ่หรือว่าเหรียญข้างด้านหลังไม่มีเส้นขีด ไม่มีเส้นผ่าไม่มีรอยขนแมว เพื่อนจะได้สบายใจเช่าหาไปแล้วนะแต่ว่าเช่าไปจากผมเนี่ยผมเช็คให้เพื่อนหมดทุกเหรียญแต่ว่าที่มาดูเอามาวันนี้ก็มีประมาณ 7-8 เหรียญนะที่ว่าเป็นลักษณะเด่นๆนะที่ว่าไม่มีด้านหลังแล้วก็เป็นบล็อกขยื่นมีเหรียญหนึ่งแล้วก็มีเงินไหลอยู่2เหรียญนั่นเพื่อนนะ วันนี้ก็ชัดเจนนั่นเพื่อนนะ ฝากไว้นะคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนนะจะได้ เป็นวิทยาทานให้คนอื่นด้วยนั่นเพื่อนนะก็ย้อนดูให้มันชัดเจนว่าผมมีวันนี้ก็มีมา3อย่างมีซีลมีบัวเล็กบัวใหญ่มีบล็อกขยื่นมีบล็อกเงินไหลหรือว่าแล้วก็มี ด้านหลังที่ว่าไม่มีเส้นพา โอเคนั่นเพื่อนนะจบนะจะได้ไม่ยาวนั่นเพื่อนนะรับชมรับฟังไปก็จะได้เข้าใจทั่วถึงกันนั่นเพื่อนนะก็ฝากไว้นะครับผมคลิปนี้รวยรวยเฮง มีเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ